รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมทางบ้านวันนี้เป็นวันสงกรานต์
สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะคะ
วันนี้เนี่ย เราน่าจะมีอะไรที่แบบว่าเป็นพิเศษนิดนึงสำหรับวันสงกรานต์ที่จะได้ทำกันแล้วก็แบ่งกันทานในครอบครัว
ค่ะ ได้เลย
เพราะว่า ตรงนี้นะวันนี้เนี่ยจะกึ่งแนว มีแป้งสำหรับแป้งเค้ก
ค่ะ
แต่ว่าเรามีการท็อปปิ้งด้วยกุ้ง แล้วก็มีปูอัดแล้วก็มีผักด้วยเพื่อสุขภาพที่ดีของเรา
ปูอัด เอ๊ะนี่คือเมนูอะไรคะเชฟ
มันคือเมนูอะไรเราเดาดูซิมันคือเมนู พิซซ่าเกาหลีนะครับ
ว้าว ไม่ยากใช่ไหมคะเชฟ
ความอร่อยของพิซซ่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไร
โซดาคิดว่าขึ้นอยู่ที่แป้ง
แป้งนุ่มใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
พิซซ่าเกาหลีเนี่ยไม่เหมือนกับพิซซ่าฝรั่งนะ
ค่ะ
เพราะว่าพิซซ่าฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่มี แป้งที่มีลักษณะที่ใส่ไข่เข้าไปด้วย
อ๋อ
เขาจะอารมณ์เหมือนแบบ โรตีแบบอบอะ
ค่ะ
คล้ายๆกับว่าคือมันจะเป็นลักษณะที่เป็นแป้งโดไปเลย
แต่ถ้าเกิดของเกาหลีนี่จะมีไข่
เขาจะมีการใส่ไข่ด้วยเพราะว่ามันจะนุ่มอร่อย
โอเค ค่ะ
ลองดูนะว่าการทำพิซซ่าเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่ง
ค่ะ
สังเกตว่าแป้งแบบเดียวเนี่ยที่อร่อย
ค่ะ
แต่ว่าท็อปปิ้งข้างบนอาจจะใส่อะไรก็ได้
ยังไงคะ คือเอาตามที่เรามีเลยใช่ไหมคะ
เอาต้องการเลยมีไข่ต้มใส่ไข่ต้ม
ว้าว มีไก่ใส่ไก่
มีไก่หั่นไก่ใส่เข้าไป
โอเค
แล้วทีนี้เนี่ยพิซซ่าปกติคือต้องอบใช่ไหมแต่พิซซ่าของเราเนี่ยนี่กระทะของเรา
ใช่ค่ะ โอเคเลยง่ายๆอย่างนี้ทำได้แบบสบายที่บ้านเลย
แบบ เชฟกระทะสแตนเลส
อ่า <laughs> น่าสนใจมากเมนูนี้
<laughs> ลองดูกัน เนี่ยเรามีกระทะที่บ้านทุกคนต้องมีกระทะอยู่แล้วอันนี้นะครับแล้วก็เราก็ใช้กับเตาเป็นเตา heat conductor นะครับลักษณะก็คือว่าเราก็สามารถที่จะ cooking แบบง่ายๆ
เชฟคะ แล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเป็นเตาแบบธรรมดาก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ทำได้หมดทุกอย่างเราใช้ไฟปานกลางนะในการทำพิซซ่าเนี่ยก็คือคอนเซปต์ก็คือเราจะผสมแป้ง
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นเนี่ยเราก็เอาแป้งเข้าไปทำการทำให้สุก
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นก็จะโรยด้วยท็อปปิ้งนี่คือสุกหมดแล้วนะ
ท็อปปิ้ง อ๋อ เราทำแบบ
เราสุกหมดแล้วเราต้มมาแล้วกุ้งเนี่ยเราลวกแล้วแล้วก็ปวดนี่คือก็สุกอยู่แล้ว
ต้มมาแล้วอะไรอย่างนี้แล้ว ค่ะ สุกอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเนื่องจากว่าเราจะทำการ fry แบบใช้ไฟแรงแบบปานกลาง
ค่ะ
เราก็จะอาจจะทำให้พวกนี้เขาไม่สุกเขาอยู่ข้างหน้า
อืม ฉะนั้นเราก็ต้องทำให้สุกก่อนโอเค
ทำให้สุกก่อนแล้วมาท็อปปิ้ง เราเพิ่มโภชนาการได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ใช้น้ำมัน
ใช่กำลังจะถามเชฟว่าเราไม่มีน้ำมัน
เราใช้เป็นเนยแทน
อ๋อ
ซึ่งจะทำให้สุขภาพเนี่ยคือทำให้ดีกว่าน้ำมันที่เป็นน้ำมัน
ใช้เนยแทน เป็นความรู้นะคะเนี่ย
เคล็ดลับ ของสุขภาพที่ดีนะครับคือการเลือกใช้วัตถุดิบในการทำครัวที่ดี
ค่ะ
เรามีไข่ไก่สดๆแล้วก็เรามีผักสดๆเลยตรงนี้เนี่ยถ้าต้มให้เป็นสีอย่างเงี้ยเราใส่เกลือลงไปหน่อยนะเพราะว่าสีของเขาเนี่ยจะได้ดูสดธรรมชาติ
มีไข่ ค่ะ ใส่เกลือ อ๋อเป็นเทคนิคด้วย
เราใส่เกลือลงไปนิดนึงเป็น เคล็ดลับในการที่ทำครัวนะครับคนที่โชคดีจะได้ชิมในช่วงเชฟท้าชิมรอบต่อไปเนี่ย
อืม โซดาด้วยจะได้ชิม
จะได้ โซดาเนี่ยได้ชิมก่อนในครัวละ
ค่ะ
ได้ชิมตรงนี้เลยซึ่งเราดูกันซิว่า
ตื่นเต้นมากๆเลยไม่คิดว่าการทำพิซซ่าเนี่ยจะแบบใช้
แค่นี้เอง
กระทะอย่างนี้ง่ายๆเลย
กระทะที่บ้านอยู่ที่บ้าน
ไม่น่าเชื่อ
ดูซิว่าเราจะทำเสร็จได้เร็วแค่ไหน
ค่ะ
เมื่อกี้เราบอกว่าจะต้องอร่อยแน่นอน
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าไม่อร่อยเนี่ยนะน้องกิฟต์เนี่ยที่เป็นพิธีกรภาคสนามของเราเนี่ยก็คงจะสะท้อนเสียงออกมาแบบว่าเฮ้ยมันไม่ผ่านไม่ผ่าน คือ
คนที่ชิมแล้วจะรู้สึกยังไงเราก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึง
เราต้องมาลุ้นอีกทีนะครับว่าผ่านหรือไม่ผ่านเพราะว่าห้องส่งเนี้ย ในการทำครัวเนี่ยคือเราชิมกันเองทำกันเอง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าผู้ชมทางบ้านที่นั่งดูทีวีอยู่เนี่ย
จะรู้สึกยังไง
อาจจะรู้สึกว่าไม่อร่อยจริงเปล่าวะ
ใช
แล้วแบบว่าเอ้ยมันใช่ไหมมัน
่ มันโดนไหม
อวยกันเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือ่แบบทำหน้าอร่อยจริง
ใช อ่า
แล้วอาจจะไม่อร่อยก็ได้แต่
ฉะนั้นต้องชิมเอง
ใช่รสชาติเนี่ยจะมีการพิสูจน์ความอร่อยของเมนูครัวอีซี่เนี่ยทุกเมนูจะทดสอบโดยการลงสนามจริงแบบเรียลิตี้นะครับซึ่งลองดูซิว่าถ้าไม่อร่อยจริงนะเนี่ยเราคงไม่กล้าออกมาทำ
ทุกเมนู โอเคเลย
แล้วถ้ามันไม่ง่ายจริงนะเราคงไม่กล้าทำเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
จริงไหมแล้วโซดาทำกับข้าวเป็นวะถามจริง
จริง โซดาถ้าเป็นกับข้าวโซดาพอทำได้ค่ะ
อะไรบ้าง
หลายๆอย่างไข่เจียวไข่ดาว
อ๋อมีไข่เจียวไข่ตุ๋นไข่ดาว
<laughs> ไม่ใช่ค่ะได้นิดหน่อยค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นเบเกอรี่อาจจะได้น้อยหน่อย
<laughs> อ๋อโซดาที่เคยเรียนทำมาการองกับเชฟมาแล้วนี่
ใช่ค่ะมีโอกาสได้เรียนทำมาการองกับเชฟ
ใช่ไหม อ่า
ซึ่งทำจริงแล้วก็รู้สึกว่ามันอร่อยจริงด้วยค่ะ
แล้วก็จริงๆเรามีซีดีขายด้วยนะแต่เรา
อ๋อใช่มีหนังสือด้วย
มีหนังสือด้วย
ค่ะเพราะโซดาก็ซื้อเก็บไว้
หนัง โอเคเชฟทำหนังสือออกมานะครับ มีหนังสือมากรองซึ่งตอนนี้ก็มีจัดจำหน่ายอยู่ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปยังมีหนังสือทำขนมที่ทำมาจากชาเขียวอีกนะครับถ้าใครต้องการที่จะติดตามผลงานของเชฟนะครับ Chefgio จะมีมาการอง by Chefgio แล้วก็ขนมหวานจากชาเขียว by Chefgio ขายอยู่ที่ B2S นะ
ค่ะ
มีทั่วๆไป
หาซื้อได้เลยค่ะ
หาซื้อได้ทั่วไป เมนูวันนี้เนี่ยที่เรากำลังจะทำอยู่เราจะเริ่มทำในตอนต่อไป
โอเค
ช่วงนี้เราก็จะพักสักครู่เพื่อจะมาพบกับเมนูพิซซ่าเกาหลี นี่เลยตรงนี้โอเค ครับตอนนี้เรากลับมาในช่วงที่2ของครัวอีซี่นะครับเมื่อกี้เราอธิบายไปแล้วว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ
เมนูอาหารของเราในรายการวันนี้ก็จะเหมือนเดิมเข้าที่ออนไลน์ที่เว็บไซต์นะครับเข้าไปดูได้ทีหลังตอนนี้เราดูวิธีการดีกว่าว่าเราทำยังไงส่วนผสมจะไม่ต้องจดนะครับอยู่หน้าจอทีวี
ค่ะ เข้าไปดูได้ โอเค ค่ะ
เรา
เริ่มต้นด้วยอะไรเลย
ทำกันแบบง่ายๆ เริ่มต้นนี่นะเราจะใช้เป็นแป้งสาลี
หรือ
ว่าง่ายคือแป้งเค้กนั่นแหละครับ
แป้งเค้ก
ทำให้พิซซ่าเราเนี่ยคือนุ่มเหมือนเค้ก
โอเค
และนี่คือสูตรลับนะครับที่เราจะต้อง พิสูจน์กันว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่าพ
นั่นแหละ
ิซซ่าคราวนี้เนี่ยเคล็ดลับของเราเนี่ย <coughs> มันอยู่ที่แป้ง
โอเค
มันอยู่ที่แป้งพิซซ่าจริงๆ
แป้งจะต้องนุ่ม
แป้งจะต้องนุ่มอร่อย
และโซดาจะเป็นคนชิมเอง
อันนี้ก็ต้องลองดูนะคะว่ายังไงเราเริ่มต้นตักไป
โอเค ค่ะ
5 ช้อน
5ช้อน
ง่ายๆช้อนทานข้าวทานที่บ้าน
โอเค
กี่ช้อนแล้วเนี่ย
4
เฮ้ย3
3
4 5อ่ะ5 ช้อน
5 ช้อน
อ่ะเรามีแป้งข้าวโพดสักครึ่งหนึ่ง
เพื่อช่วยอะไรคะเชฟ
แป้งข้าวโพดนี่จะทำให้มันนุ่มขึ้นนะ
อ๋อทำให้มันนุ่มขึ้น
นิดหน่อยนิดหน่อยเราใส่นิดหน่อยเราผงฟูสักหน่อยไหม
นิดหน่อย ค่ะ
ผงฟูสักหน่อยเอาแค่ประมาณสักแค่นี้ก็พอ
ค่ะ
นะแล้วก็เกลือเนี่ยขอสัก2 หยิบนิ้ว
อืม
โอเคเราก็คนให้เข้ากัน
โอเค
แป้งนี่เราร่อนมาแล้วนะเราไม่ต้องร่อนอีกคราวที่แล้วทุกอย่างเราต้องร่อนหมดใช่ป่ะคราวนี้เราร่อนมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ค่ะ อันนี้เราร่อนเตรียมไว้แล้ว
เรียบร้อยแล้วโอเค ดูนะเราไข่มาใส่
ค่ะ ไข่จะใช้
ไข่นี่นะเราควรจะตอกลงไปในโบเล็กๆก่อน
โอเคเพื่อไม่ให้เปลือก
ทำ ใช่ถ้าเปลือกมันตกลงไปเนี่ยเก็บยากมาก
ค่ะ อ๋อ
อุ้ยเห็นไหมไม่ทันไรเปลือกไข่เนี่ยคือทำเสร็จแล้วทิ้งทันทีเพราะว่าเชื้อจากไข่เนี่ยมันแรง
เห็นไหม ค่ะ อืม
โอเค
ไข่ใช้1ใบเหรอคะเชฟ
ใช้หนึ่งฟองก็พอละแต่ถ้าอยากให้นุ่มขึ้นนะเราก็อาจจะใช้2ฟองก็ได้แต่ว่าในสูตรเนี้ยเขายึดใช้ไข่แค่ฟองเดียว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เราใส่น้ำลงไปสัก2ช้อนชา
2ช้อนชา
2ช้อนโต๊ะโทษที
ช้อนโต๊ะ
อันนี้คือโต๊ะแล้วเนี่ยโต๊ะ โต๊ะนี่คือโต๊ะนะ
ค่ะ
ถ้าชานี่จะเป็นแบบว่าทานกาแฟ
ค่ะช้อนเล็กกว่านี้
ช้อนเล็กกว่านี้ เอาล่ะเราใส่ลงไป
โอเค
จากนั้นเนี่ยแล้วก็คนด้วยช้อนเราธรรมดานี่แหละคนๆเข้าไป
คน อืม อุปกรณ์
ได้
โอเค
เอาไว้สัก2แล้วกัน
ค่ะ
คือตรงนี้สูตรของน้ำที่ใส่ลงไปเนี่ยไม่มีตายตัวนะเราดูว่า
อืม เราดูเอาว่า
แป้งมัน
มันเซตประมาณไหน
เราจะให้มันแบบว่า
มันได้ที่ประมาณไหน
พอที่จะทอดได้
อ๋อค่ะไม่เหลวเกินไป
ไม่เหลวเกินไปแล้วก็ไม่แน่นเกินไป
ค่ะ
อารมณ์ประมาณนี้แหละน่ากำลังจะดี
ว้าว
อารมณ์นี้
ประมาณนี้เหรอคะเชฟ
น่าจะพอแล้วมั้ง
ค่ะ ถ้าเราคนนานนี่มันจะมีผลอะไรไหมคะเชฟ
ไม่มียิ่งคนนานยิ่งดีเพราะว่ามันจะทำให้ส่วนผสมของเราเนี่ยเข้ากันดี
แล้วจะนุ่มขึ้นเกี่ยวไหมคะ
อ๋อก็ไม่เกี่ยวนะ
อ๋อ
เพราะว่าเราคนคนเข้าไปเนี่ยให้มันเข้ากันดี
ค่ะให้เป็นเนื้อเดียวกัน
เราให้เป็นเนื้อเดียวกัน รู้สึกว่าอันนี้น่าจะโอเคแล้วล่ะ
โอเค
ลองมาดูกันว่ามันจะ
แล้วจะทำอะไรต่อดี
ทำอะไรต่อไป เราจะทำการ ตั้งไฟ
ตั้งไฟ
จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เนยลงไป เพื่อจะใช้เป็นสิ่งที่ชดเชยน้ำมัน
ใช้แทน
ใส่เนยลงไปสัก
ใช้เนยนี่มันจะช่วยเรื่องหอมขึ้นด้วยไหมคะเชฟ
มันจะ ใช่เพราะเนยที่เราใช้เนี่ยตอนนี้เราใช้เนยที่คุณภาพดี
ค่ะ
เราก็จะ ค่อนข้างที่จะโอเคละ ระหว่างนี้นะครับเราจะ หั่นผักรอ
นี่ หั่นผักรอแล้ว
ผักอยู่นี่มีดเรารับมาละ
คือถ้าเราชอบผักอันไหนเราก็ใส่ตามนั้นเลย
ใช่ใช่
วันนี้เราก็จะมีข้าวโพดอ่อนแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งใช่ไหมคะเชฟ
ข้าวโพดอ่อน ใช่หน่อไม้ฝรั่งเราจะสไลด์อย่างนี้นะครับเพราะว่า มันง่ายดี
ค่ะ แล้วก็วันนี้มีปูอัดแล้วก็กุ้ง หอมเนยจังเลยค่ะเชฟ
หอมเนยหอมเนย เรียบร้อยแล้วตรงนี้เราก็จะหั่น
ค่ะ หน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่ง โอเคตอนนี้เนี่ยในกระทะเนี่ยจะมีเนยที่ค่อนข้างที่จะ
โอเคแล้ว
โอเคแล้วเราก็เทลงไป
ค่ะ
นี่เลยนี่เลย อย่างนี้เลย
โอเค
จากนั้นเนี่ยเราเร่งไฟนิดนึง
ค่ะ
เรา
แล้วก็เอา
ผักโรยลงไป
โอเค
นี่ โรยลงไปเลยอย่างนี้ ให้มันทั่วๆกันหน่อย
ค่ะ
อย่างนี้ จากนั้นเนี่ยกุ้ง เราใส่เข้าไป
ถ้าที่บ้านใครมีอะไรก็ใส่
ท็อปปิ้งเข้าไปเลย
ตามที่มีเลยหรือว่าตามความชอบนะคะเชฟ
ใช่
แล้วก็มีปูอัด
มีปูอัด ปูอัดเนี่ยจะใส่แบบว่าฉีกเป็นชิ้นๆก็ได้นะ
ฉีกก็ได้
เอาไข่มาอีกฟองนึง
ค่ะ ว้าว
เฮ้ย ข้างล่างก็จะเริ่มกรอบแล้ว
ค่ะ เริ่มร่อนแล้ว
นี้แล้วก็ เราก็จะได้ข้างล่างที่กรอบ เราจะตัดเป็นชิ้นออกมาเลยณจุดนี้
ค่ะ
คือจุดที่เราจะต้องท็อปปิ้งเพิ่มเติม
ค่ะ
ไหมไม่ต้องแต่ว่าเรามี พริกไทย
อืม แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ด
และน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เรามีนะครับ
พอดีว่าหน้าของเราเป็นซีฟู้ดพอดีเลย
ซีฟู้ดเราก็จะทานกับซีฟู้ดมาเรามาชิมกันสิ
ค่ะ ได้ค่ะ
มีเยอะ
ค่ะ
อ่ะโซดานี้ไปชิม
ค่ะ
นะ อันเดี๋ยวเชฟเอานี้มาชิม ซีฟู้ดใช่ไหม
น่าทานมากๆเลยเยิ้มฉ่ำ มาเห็นไหม
อืม
อือหือ มันเข้ามากค่ะเชฟไม่น่าเชื่อ พิซซ่าเกาหลี
อืม
กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากันดีมากค่ะ
อร่อยนะ
อร่อยค่ะเชฟ
เราคงจะต้อง พิสูจน์ว่ามันอร่อยจริงหรือไม่จริงหรือไม่ใช่เราแกล้งอร่อยไปเอง
ใช่ค่ะ หรือว่าโซดาจะคิดว่ามันอร่อยไปเอง
โซดาเนี่ย กินอะไรก็อร่อย
ว้าย
เราจะมาดูกันนะครับว่าช่วงต่อไปของ ช่วงเวลาของเชฟท้าชิม จะผ่านหรือไม่ผ่าน
ค่ะ
โซดาคิดว่าจะผ่านไหม
โซดาสำหรับโซดาคิดว่าผ่านค่ะแต่ว่าก็ไม่รู้เราต้องดูอีกทีหนึ่ง
จะชอบนะเพราะว่าเป็นเมนูที่เอาแป้งทำเค้กเนี่ยเอามาผสมกับไข่ใส่กับเกลือนิดหน่อยใส่ผงฟูนิดหน่อยเอามาทำอยู่ในกระทะได้อย่างนี้
ค่ะ ค่ะ แล้วก็รสชาติดีด้วยง่ายมากๆเลยค่ะเชฟ
ง่ายง่ายง่าย
ไม่น่าเชื่อจริง
นะเสียดายนิดนึงว่าใส่ท็อปปิ้งน้อยไปหน่อยน้อยปะ
ๆน้อยเหรอคะเชฟ
<laughs> ไม่น้อยใช่ปะ
มันไม่น้อยเลยนะคะเนี่ย
<laughs> โอเคละอันนี้เนี่ยเป็นโชคดี ของว่าที่เหลือเนี่ยใครจะเป็นคนกินเราก็น่ากินกันเอง่ดีกว่าตรงนี้แล้วเดี๋ยวพอ
ใช นะ เดี๋ยวในนี้โซดาขอแล้วกันนะคะ
อ๋อจริงเหรอ
ค่ะ
จะพอป่ะหรือจะหมดไหม
หมดอยู่แล้วหมดค่ะ
หมดป่ะ มาเดี๋ยวดูซิว่า ตรงนี้จะกรอบยังไงบ้าง
คุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่วงเชฟท้าชิมค่ะวันนี้นะคะน้องกิฟซี่ครัวอีซี่ที่ไหนก็ทำได้แบบ easy มากๆก็จะพาคุณผู้ชมและก็ผู้โชคดีมาอยู่ที่นี่เลยเซ็นทรัลเวิลด์เราไปตามหาผู้โชคดีที่จะได้ทานเมนูพิซซ่าเกาหลีกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของ Chefgio กันค่ะ นี่นะคะเป็นพิซซ่าเกาหลีแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดโดย Chefgio นะคะทีนี้จะท้าทั้งสองท่านให้ชิมนิดนึงและอันนี้ทำจากกระทะไฟฟ้าด้วยง่ายมาก ชิมเลยค่ะชิมค่ะ
อร่อยค่ะอร่อย อร่อยอ่ะมันมีเหมือนซีฟู้ด
ทานค่ะ ให้ลองกัดดูก่อนถ้าไม่โอเคก็เข้าไปทั้งชิ้นเลย
อร่อยอะพี่อร่อยครับ
ทานค่ะค่ะ
มันเหมือนซีฟู้ดเนาะ
เหมือนซีฟู้ดเลยใช่ไหมคะคุณแม่ชอบไหม
ชอบ
รู้สึกไงบ้างคะชิมค่ะ
หน้าอย่างเงี้ยนะคุณแม่
รู้สึกกรอบๆอะค่ะมันละมุนดีค่ะมันมีกลิ่นซีฟู้ดขึ้นจมูกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฟินมากค่ะ
ทานค่ะ ทานค่ะ ยิ้มยิ้มเป็นไงบ้างคะ
ก็อร่อยดีครับ
ชอบไหมคะ
ก็ชอบครับ
ทานค่ะ
ฟินเวอร์น้ำจิ้มสุดยอด
น้ำจิ้มสุดยอดโอเคค่ะผ่านค่ะ ไปต่อ ผ่านค่ะ ผ่านค่ะ
แซ่บมาก
ผ่านค่ะ confirm ความแซ่บอีกทีหนึ่งภาษาอีสานว่า
แซ่บมาก
แซ่บหลายๆไหม
แซ่บหลายๆค่ะ
แซ่บหลายๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ผ่านค่ะ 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 หมดอีกเช่นเคยค่ะเชฟค่ะทุกคนที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะชอบฝีมือของเชฟมากๆเลยแล้วก็บอกว่าแปลกแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะจากพิซซ่าเกาหลีน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บเวอร์มากๆเลยวันนี้นะคะก็ต้องภูมิใจกันไปแบบเมนูแบบ easy easy ค่ะคราวหน้ากิฟจะไปที่ไหนนะคะคุณผู้ชมต้องติดตามค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณ Chefgio นะคะบ๊ายบาย
เรียบร้อยไปแล้วสำหรับการที่ได้ชิม
ค่ะ
ก็
คนอื่นได้ชิมของรสชาติของเรา
ดูสีหน้าจากคนชิมแล้วเนี่ยนะ
ก็รู้
ก็รู้แล้วมันจะผ่านหรือไม่ผ่าน
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจึงบอกว่าการที่ผู้ชมเนี่ย ได้ทำ เมนูตามที่เชฟแนะนำไปเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็
ค่ะ ง่ายมากๆจริงๆ
เรารู้ซิว่าหน้าตาของอาหาร ที่เราทำตรงนี้เนี่ยเหมาะที่สุดนะสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่เหมาะมากๆเลยค่ะ
เพราะว่ามัน ควรจะเป็นอะไรที่แบบเผ็ดๆ
ใช่
เพราะว่าไม่งั้นอาจจะดูเลี่ยนไปนิดนึง
ใช่คนไทยชอบรสชาติของความเป็นซีฟู้ดอยู่แล้วด้วย
ใช่แล้วบางทีแล้วเนี่ยในค็อกเทลที่เราจัดไปให้ที่ผู้รับชมผู้ได้ชิมกันเนี่ย
ได้ชิมกัน
เขาอาจจะรู้สึกเผ็ดไปนิดนึง
ค่ะ
หรือไม่ก็รู้สึกว่ามันไม่ร้อนแต่ว่าจริงๆแล้วขอแนะนำว่าให้ทานตอนร้อนๆมัน
ค่ะ พอทำเสร็จแล้วควรจะทานเลย
เมื่อกี้ไงเราทำเสร็จไง
ใช่มันถึงอร่อยแล้วรสชาติดีมากๆใช่ค่ะ
อ่ะเราก็เรามันก็จะโอเคเลยแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเขายังเป็นแป้งที่กรอบอยู่ไม่เหนียว
ใช่ข้างบนก็ฉ่ำด้วย
อ่ะ ใช่ข้างบนเขาฉ่ำ แนะนำเลยนะว่าต้องใส่ชีส
แนะนำเลย
เพราะว่าถ้าใส่ชีสลงไปข้างบนแล้วเนี่ยมันจะ รู้สึกว่ามันจะนิ่มฟินมากกว่านี้แต่ณ
ว้าว
จุดนี้เนี่ยโอเคแล้วล่ะมีใครจะมีหอยมีปูมีอะไรเนี่ยก็ใส่เข้าไปได้
ค่ะ ใครมีอะไรในตู้ก็ใส่ได้เลย
ใครมีอะไรในตู้เย็นที่เหลือๆนะครับมีไก่มีหมูมีสับเลยใส่เข้าไปได้
ค่ะ
โดยจุดประสงค์ของเมนูเนี้ยแป้งเนี่ยคือสำคัญที่สุด
ค่ะ จริงๆค่ะเชฟเพราะว่าแป้งมันนุ่ม
แป้งมันนุ่ม
มันไม่แข็งเลยค่ะ
มันไม่แข็งนะแล้วมันเป็นพิซซ่าอื่นเนี่ยอาจจะแข็งนิดนึ
ใช่ค่ะมันจะมีความแบบว่าด้านๆหน่อยนะคะ
ง แล้วนี่มันใช้กระทะทำที่บ้านไง
อ๋อ
มันง่ายอย่างนี้
ค่ะ
ตอนนี้นะครับขอย้ำนิดนึงว่าสูตรของอาหารของรายการครัวอีซี่เนี่ยก็จะไปอยู่ที่เว็บไซต์ของเชฟนะครับซึ่งวัตถุดิบอย่างที่เห็นนะครับว่าเราก็คงไม่ต้องมาบรรยายว่าจะหาซื้อจากที่ไหนเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยคุณทำอาหารที่บ้านเนี่ยก็หาซื้อแป้งสาลีอเนกประสงค์ติดบ้านไว้ไม่เสียหาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนที่จะเป็นรายการในสัปดาห์ต่อไปนะครับเราจะทำเมนูไหนเนี่ยวัตถุดิบนะครับจะปรากฏที่เว็บไซต์ล่วงหน้าเพื่อให้ลองทดลองทำไปพร้อมๆกัน
โอเคเลย
พร้อมๆกับว่าจะไปชิมที่ไหนกันนั้นเนี่ยก็เหมือนกันเราจะใบ้ล่วงหน้าไว้ที่เว็บไซต์แล้วก็ทุกคนก็จะไปดูกันได้เราว่าไป
ค่ะ แล้วใครจะเป็นผู้โชคดีได้ชิม
ตามไปคือดูจากเว็บไซต์แล้วตามไป
ค่ะ
สำหรับวันนี้เนี่ยซึ่งเป็นวันสงกรานต์
ค่ะ ค่ะ
เราคงจะต้องขอให้ทุกคนเนี่ยมีแต่ความสุขแล้วก็ให้มีความสมปรารถนาทุกประการ
ค่ะ
สำหรับว่าคือปีนี้ก็เป็นวันนี้ก็เป็นพรุ่งนี้ก็จะขึ้นปีใหม่
ค่ะ
ของประเทศไทย
จะไปเที่ยวไปไหนกันก็ต้องระวังด้วยนะคะขอให้ปลอดภัยด้วย
ใช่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 จริงด้วยเพราะเนี้ยรถเยอะมาก
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังดีที่เขารณรงค์กันไม่ดื่มเหล้าเนาะไม่ดื่มเหล้าแล้วทำอะไรกลับไปทำพิซซ่าที่บ้าน
ค่ะ โอเคเลยดีมากๆเลยค่ะ
ดีป่ะ จบรายการนี้แล้วนะครับ ทำพิซซ่าทานกันในช่วงเย็นวันนี้ใช่จะมีความสุขแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกเราขอย้ำอีกครั้งหนึ่งขอฝากเอาไว้ถ้าหากว่าจะติดตามเทป
ในครอบครัว ค่ะ
คนที่ยังไม่ได้ดูของคราวที่แล้วเนาะดูรายการคราวที่แล้วใครยังไม่ได้ดูอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็นเทปแรกไปติดตามย้อนหลังได้ในเว็บไซต์
ค่ะ ใช่ไปติดตามย้อนหลังได้ค่ะ
Chef Gio
ค่ะ
วันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนละแล้วเดี๋ยวพบกันคราวหน้าจะมีอะไรติดตามดูได้นะครับในวันอาทิตย์ ในเวลาเดียวกันนี้นะช่อง
ค่ะ
Channel 22 และก็ช่อง True ช่อง 32 โอเคขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ใครกินอันเนี้ย
หนู